สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดี ตอนค่ำๆนะคะ ประมาณจะ5 โมงแล้วเนาะมาพบกับแนวทางธูปนะคะ จริงๆแอดลงธูปให้แนวทางธูปตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ในช่อง ชุมชนเนาะใน ช่องชุมชน แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่เห็นนะคะ บางคนก็อาจจะไม่เห็นไม่โชว์นะคะ ทีนี้แอดก็เลยมาลงให้นะคะ มาแปลงให้หน่อยนะคะ เมื่อเช้าแอดจุดได้096นะคะ096นะ มันช่วงนี้0กับ9กับ6มาบ่อยนะคะ รัฐบาลไทยจะมาไหมนะคะแอดแปลงให้นะคะ ก็จะมี0990 6006 6996 9966นะคะ ก็มี6226 9229 9449 6446นะคะ ทุกคนก็ลองแปลงดูเนาะแต่ที่แน่เขาเข้า ฮานอยเฉพาะกิจไปแล้วนะคะ06แล้วก็เข้าฮานอยกาชาดไป66นะคะ ทุกคน ทุกคนก็ลองแปลงดูนะคะ096นะคะ แล้วก็จะตี ถ้า9กับ6มาเนี่ยแอดก็จะตี9เป็น2ตัว แล้วก็6เป็น2ตัว ก็จะเป็น9229แล้วก็96แล้วก็6226เนาะ ส่วน0แอดก็จะตีเป็น4นะคะแอดก็เลยจะบินให้เป็น49 94นะคะ6446ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ลองแปลงดูนะคะ แล้วแต่โชคเนาะแต่ว่า แอดมั่นใจว่าเขาน่าจะมาอีกนะคะเลขธูปนะ โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะ